7.1.4 ทีนี้มาดูครับ กฎของบอยกฎของชากฎของเกลุแซกเอามารวมกัน สองวิธีการรวมไปแล้วคราวนั้นนะฮะก็คือรวมกันแล้วก็จะได้กฎรวมแก๊สนะฮะมาดูครับ กฎรวมแก๊ส นี่ เพราะฉะนั้นมาดูกฎของบอยกฎรวมแก๊สนะฮะแรกบอยบอกว่า ปริมาตรแปรผกผันกับความดัน โอเคนะ ทีนี้เราก็มาดูกฎของชาปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิก็มาคูณแบบนี้ใช่ไหม เนาะนี่ไง V แปรผันตรงกับ T ส่วนความดันกฎของเกลุแซกครับถ้าหนูย้ายเราย้ายความดันไปอยู่ฝั่งนี้ PV ก็ประมาณนี้ใช่ไหม ก็จะได้ละนะหรือย้ายมาเป็น PV ส่วน T ก็แปรผัน นะถ้าเรา1เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นค่าคงที่ก็จะได้เป็น PV ส่วน T ก็เท่ากับค่าคงที่นะแสดงว่า อัตราส่วนนะผลคูณ ระหว่างผลคูณความดันกับปริมาตรนะส่วนด้วยอุณหภูมิเคลวินเนี่ย เราก็จะได้ค่าคงที่ออกมาแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้สูตรก็ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ประมาณนี้ก็จะเป็นสูตรที่ เราก็ต้องไปแทนค่าอยู่ดีแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ลองดู นะฮะว่าสมการตัวนี้จะช่วยเราได้ง่ายๆยังไงบ้าง โอเคนะ จดทันไหมเอ่ยวิธีการจดแบบนี้นั่นเองครับอาจจะจด กฎรวมแก๊สนะ จากกฎของบอยกฎของชากฎของเกลุแซกนั่นเองก็มาเขียน ความสัมพันธ์นะครับ ประมาณนี้เวลาจดตามครูก็อาจจะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมหน่อย เนาะอันนี้นะครับบอยเนี่ยอุณหภูมิจำนวนมวลคงที่ กฎของชาก็ศึกษาปริมาตรกับอุณหภูมิความดันกับจำนวนมวลก็ ต้องจัดให้มันคงที่นะครับมันจะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวข้อง นะครับต่อไปให้ดูการคำนวณแล้ว ตัวอย่าง7ครับ ลูกโป่งบรรจุฮีเลียมปริมาตรV1 เท่ากับ30 ลิตร ความดัน P1 เท่ากับ 1.5 บรรยากาศณอุณหภูมิ T1 เท่ากับ40 องศาก็บวก273ด้วยเด้อ อย่าลืมนะก็กลายเป็น300เท่าไหร่7 8 9 10 11 313 เคลวินเห็นไหม ปริมาตรของลูกโป่งนี้จะเป็นเท่าใด V จะเป็น V2 จะมีค่าเท่ากับเท่าใดที่ไหนอ่ะ STP อ้าว STP อ่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่ครับตรงนี้อุณหภูมิ T2 ก็คือ0 องศาเซลเซียสใช่ไหมบวกกับ273อย่าลืมนะจ๊ะ STP อ่ะ Standard Temperature and Pressure ก็คือ อุณหภูมิ0 องศานะฮะนะ ความดันเท่าไหร่อ่ะความดันก็คือเท่าไหร่ครับ ลืมเด็กครูอ่ะลืมความดันเท่าไหร่ที่ STP อ่ะ ใครตอบได้1บรรยากาศเห็นไหมเรามีตัวแปรทั้งสองตัวอยู่เนี่ย นะครบถ้วนละ เราก็อ้างอิงกฎรวมแก๊ส Combined Gas Law กฎรวมแก๊ส ก็คือ PV ส่วน T เท่ากับค่าคงที่ใช่ไหม ประมาณนี้ยกอ้างเลยตอนนี้เรากำลังจะหาปริมาตรเท่ากับอะไรปริมาตรเท่าไหร่คะ V คือ30 ลิตรใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะ
คูณ
แล้วเอาความดันมาทำไมจ๊ะคูณด้วยอะไร
แป๊บหนึ่งค่ะคูณ1.5
คูณ 1.5 บรรยากาศ แล้วหารด้วยอะไร
313
โอ้เยี่ยม313 เคลวินอ่ะเราจะตัดอะไรก่อนดีฮะ ตัดอุณหภูมิก่อนไหม
คูณ272ครับ
คูณ273 เคลวินเอาไงต่อทีนี้ ตัดอุณหภูมิได้แล้ว ส่วน
ส่วนหนึ่ง
1บรรยากาศโอเคไหม ดังนี้ อุณหภูมิเคลวินก็ตัดทอนกันออกไปนะเราก็จัดให้มันตัดให้ได้นะ ความดันก็ตัดทอนความดันใช่ไหม ก็เรียบร้อย อ้าวคูณตัวเลขให้หน่อยเร็วคำตอบคือ
39ครับ
39ใช่ไหม
ครับ
39นี่ จากตรงนี้39 ลิตรใช่ไหมนอกนั้นตัดเมยไปหมดแล้วนะต่อไปเพิ่ม ตัวอย่างที่8ไปได้เดียวนะ ตัวอย่างที่8แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร 1,000 V1 เท่ากับ 1,000 ค่อยๆเขียนไปก็ได้ฮะมิลลิลิตรนะลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ cm ยกกำลัง3มันก็อันเดียวกันกับอะไรเนี่ย มิลลิลิตรนะอันเดียวกันนะแต่มันเป็นคนละระบบนะ ความดัน1บรรยากาศเอา P1 ก็เท่ากับ 1.0 บรรยากาศ <coughs> อุณหภูมิ0อ้าว T1 ก็0องศาบวกไปเลยเนาะเอา0บวก273แล้วกันเอาบวกให้เห็นเลย เท่ากับ273เคลวิน จะลืมบวกไง ถ้าแก๊สชนิดนี้มีปริมาตรความดันเปลี่ยน อันแรกปริมาตรเปลี่ยนเป็น 1,150 มิลลิลิตรนะลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็900ความดันนะฮะ ความดันเท่ากับ900มิลลิเมตรปรอท ประมาณนี้ฮะความดันนะแต่คนละหน่วยแล้วตอนนี้ จงหาอุณหภูมิ อุณหภูมิจะเป็นกี่องศาเซลเซียสโอเคไหมเรากำลังจะหาอุณหภูมินะเริ่มเลยเร็ว PV ส่วน T กฎรวมแก๊สนะฮะเท่ากับค่า K เรากำลังจะหาอุณหภูมิ อุณหภูมิที่เธอกำลังจะหาเธอเอาตัวเลขไหนมาก่อนดีจ๊ะ0 องศาหรือเท่าไหร่ครับ
273ค่ะ
273 เคลวินครูเราเธอบอกอุณหภูมิมาแล้ว ทีนี้ ความดันกับปริมาตรเอามาทำอะไรอ่ะแล้ว T เราเอามาเป็นตัวตั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้น P กับ V ต้องอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง อ่ะ
อยู่ด้านล่างค่ะ
โอเคนะเอา P เท่าไหร่ 1.0 บรรยากาศใช่ไหมเพราะเรากำลังหาตัว T เนาะ คูณกับปริมาตรเท่าไหร่ฮะ ปริมาตรเอามาคูณด้วยใช่ไหมเพราะว่า P กับ V มันอยู่ด้วยกันเนาะ ปริมาตรเท่าไหร่ครับ
1,000ค่ะ
โอเค 1,000 มิลลิลิตรโอเคนะ ทีนี้ทำไงต่อแล้ว คูณคูณตรงนี้ก็ได้ ชึบชึบ เราจะตัดอะไรออกทีนี้
คูณ1,150
อ๋ออ้าวคูณปริมาตรก่อนเนาะ อ้าวตัดปริมาตรก่อน 1,150 มิลลิลิตร แล้วไงต่อ
แล้วก็คูณ900ค่ะ
คูณ900นะหน่วยเป็นอะไรอยู่ มิลลิเมตรปรอทแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ทำไงต่อทีนี้ <coughs> คิดถึงอะไรต่อทีนี้
หนึ่งหลัก
1บรรยา เท่ากับ760มิลลิเมตรปรอทอ้าว เอาอะไรมาเป็นตัวตั้งเร็ว บรรยากาศตรงนี้มันเป็นตัวหารใช่ไหม ATM ตรงนี้
ค่ะ
แสดงว่าเธอต้องเอาบรรยากาศขึ้นมาทำอะไร
ไปคูณค่ะ
1.0 บรรยากาศ แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ครับ
760ค่ะ
760 มิลลิเมตรปรอทโอเคไหมตัวนี้มันจะได้ตัดทอนกันใช่ไหมครับตัดออกโอเคเนาะ เรียบร้อยยัง
โอเค
เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ กดเครื่องคิดเลขให้หน่อยที่ได้กี่เคลวินก่อนแล้ว
371.78หรือว่าประมาณ372นั่นแหละครับ
ประมาณนี้เนาะไม่รู้ โอเคคนอื่นช่วยตรวจทานดูนะ ทีนี้ ในหน่วยองศาเซลเซียสครับเราก็นำเอา302ตั้งลบด้วย200เท่าไหร่ฮะ73จัดการให้หน่อยดิ
ได้ 99
หารด้วย
เก้า
โอ้ตรงกันเลยเนาะ99องศาโอเค ประมาณนี้มีใครสงสัยไหมเอ่ย นะ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาถามหาอุณหภูมิใช่ไหมนะครูเลย นำอุณหภูมิมาเตรียมไว้ เป็นตัวตั้งไว้เลย นะเพราะว่าเราจะได้ตอบหน่วยเคลวินอยู่แล้วนะฮะพอนำอุณหภูมิเป็นตัวตั้งไอ้เจ้า PV ก็ต้องกลับมาเป็นตัวหารใช่ไหม ในสภาวะเดียวกันน่ะ273ตั้งก็เอา1บรรยากาศหาร แล้วก็เอา 1,000 มาหารนะใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นแค่นั้นแหละพอจัด factor แรกได้แล้วนะครับจัด สภาวะที่1ได้ที่เหลือตามตัดเลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก บรรยากาศอยู่ล่างก็เอาความดันเป็นตัวอยู่ข้างบน นะปริมาตรอยู่ล่างก็เอาปริมาตรสภาวะที่2มาเป็นตัวคูณข้างบน หน่วยจะได้ตัดทอนกันไล่เรียงกันไป ถ้าหากว่าหน่วยไม่เหมือนกันอย่างเช่นความดันบรรยากาศกับมิลลิเมตรปรอทแบบนี้นักเรียนก็ยก factor นี้มาเลยเพราะว่ามันจะได้ตัดทอนกับ เป็นตัวหารใช่ไหม นะมิลลิเมตรปรอทจะได้ตัดทอนกับมิลลิเมตรปรอทที่อยู่ตรงกันข้ามกันเนี่ยแค่นี้เองครับนักเรียนก็ ประเด็นนี้ก็มีอยู่แค่นี้ นะจดจำความสัมพันธ์ของกฎรวมแก๊สได้ปุ๊บ จัดวางตัวเลขเลยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรโอเคเนาะ ขอบใจนะ10 11 26มาดูตรวจสอบความเข้าใจ ปล่อยลูกโป่งปริมาตร6ลิตร V1 เท่ากับ6ลิตร ความดัน P1 เท่ากับ1บรรยากาศ6.0 ไม่เป็นไร อุณหภูมิ T1 ก็เท่ากับ27บวก273ก็เป็น300นะ ตัวเลขง่ายๆครูก็บวกง่ายดี ตัวเลขยากครูก็ขี้เกียจบวก <laughs> รอพวกเธอช่วยนะ มาเปลี่ยนเป็น พอขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศความดันลดลงแล้วยิ่งสูงความดันยิ่งลดนะฮะยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งยาก อันนี้ความดันลดลงเหลือครึ่งนึงนะอุณหภูมิก็ลดด้วยนะเนี่ยนะ ความดันลด นะอุณหภูมิก็ลดด้วยมันสัมพันธ์กันเลยนะ ฮะ-27 -23 เธอก็มาบวก273 ก็เหลือเท่าไหร่เนี่ย250ไหม250 เคลวินนี่สภาวะที่2ปริมาตรเท่าใด เธอก็คิดถึงกฎรวมแก๊สใช่ไหม กฎรวมแก๊สบอกว่า E V ส่วน T นั่นเองใครเขียนได้ก่อนไปเลยนะ หาปริมาตรครับปริมาตรก็เลยมีค่าเท่ากับ ปริมาตรเท่าไหร่คะ
6 ลิตรค่ะ
6.0 ลิตร เอามาแล้วแล้วความดันมาทำไงต่อว่าไปเลยแล้ว เอาอะไรมาคูณ
เอา 1.0 ATM ค่ะ
1.0 ATM มาคูณแล้วเอาแล้วอุณหภูมินะจ๊ะ
เอาไปหารไหมคะ
อุณหภูมิเท่าไหร่เอามาหาร
300 เคลวินค่ะ
อุณหภูมิเท่าไหร่300 เคลวินโอเค
300ค่ะ
ทีนี้ตัด
250 เคลวินส่วนกับ 0.5 ATM ค่ะ
โอเค จ้า250ส่วนด้วย 0.5 บรรยากาศโอเคนะเพราะว่าอะไรเพราะนี่ไง นะ ตัวแดงๆ เราต้องเอามาให้สามารถตัดทอนกันได้แบบนี้เนาะฟึบๆไปเงี้ยคำตอบคือ อะไรจ้าใครช่วยได้ด้วยเร็ว
ผมได้ 10อะ
นี่ 10 ลิตรนอกนั้นหน่วยตัดหมดแล้ว โอเคนะเรียบร้อยประมาณนี้ตอนที่ครูจำแนกรายละเอียด ในแต่ละส่วนเธอสามารถถอดนะ PV นะเท่ากับค่า K ใช่ไหมก็คิดถึงกฎของบอยแล้วนะ V ส่วน T ก็เท่ากับค่า K ก็ชาแล้วนะ แล้วก็ P ส่วน T ก็เท่ากับค่าคงที่ก็เกรุแซกนี่เห็นไหม เธอถอดรายละเอียดมาแบบนี้เธอก็จำกฎของแก๊สได้หมดแล้วจริงไหม นะ เพราะฉะนั้น สูตรตัวเดียวตรงนี้นักเรียนก็สามารถกระจายแยกย่อยกันออกไปแล้วก็แทนค่าตัวเลขนะตามความสัมพันธ์ตามสมการเหล่านี้นะครับ ได้หมดเลย โอเค